โอ้ไปได้หลายทางจัดละอ่ะเดี๋ยวพาล่อน ไป สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ร้านเติมกาแฟนะครับพี่ปุ๋ย ชวนมาหากาแฟกินจะขับรถเล่นนิดๆเนี่ย พี่ปุ๋ยเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าร้านบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้างโอเคครับ ครับตะปุ๋ย ครับน้องนก ครับ พี่ปุ๋ยพาเที่ยว
ที่ร้านสั่งอะไรแล้ว
สั่งอะไรสั่งอะไร
เป็นร้านที่อากาศดี จะเป็นร้านกาแฟมาร้านนี้อะไรธรรมชาติแล้ว ดี สไตล์แบบสไตล์ยุโรป
นั่นนะ ตอนนี้ทำไมสองคนนี้ออกมาเที่ยวได้ครับ
ตอนนกเขาอยากกินอยากเที่ยว
หนีลูกมาเที่ยว
<laughs>
ขอบคุณนะคะ
ลำบากไหมครับขึ้นมาเสิร์ฟข้างบน
อ๋อเอสเปรสโซ่เหมือนกัน
อ๋อ ตามสั่งเอ็มโซ่กัน
พี่ปุ๋ยเป็นผู้ชายชาเขียวเหรอ
ชอบกินชาเขียว กินแต่ชาเขียว
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ อากาศคาเฟ่นะครับวันนี้พี่ปุ๋ยกับน้องนกก็หนีลูกเที่ยว เป็นทริปหนีลูกเที่ยวของ พี่ปุ๋ยเขานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของทาง คาเฟ่นี้ ตอนนี้แล้วก็เขาก็จะเก็บภาพกัน ท่านใดที่อยากมาเที่ยวนะครับอากาศคาเฟ่ครับ ลอง search อยู่ใน Google นะครับ มีทั้งแผนที่มานะครับ เดี๋ยวก็สองคนนะครับ พร้อม พี่ปุ๋ยกับนกก็จะเก็บภาพ บรรยากาศดีนะครับโอ้โห ร้านก็สวยครับไม่หมอก นะครับเราก็จะเก็บ ภาพนะครับเป็นไง ฮะดูด้วยนะว่าเมียลืมตาหรือเปล่าเดี๋ยวถ่ายมาไม่สวยมีทะเลาะกันอีก
ใช้แว่นช่วยไง
<laughs> เสียงข้างหลังเราก็จะคุ้นๆเสียงอยู่นะครับ สวัสดีครับ นี่มากินกับพี่ปุ๋ยพาเมียเที่ยวหนีลูกเที่ยว นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับตรงที่
แสงดีกว่าเมื่อกี้อีก
จัดให้ถ่ายรูปนะครับ อุ้ยบอกน้องเขาจะไปยืนตรงนั้น
ทำไม
มันเป็นราง
อ๋อ เวลา
บรรยากาศดิ
ลำโพงครับอยู่ไหน
ครับพี่ปุ๋ยทำอะไรครับ
ดูแสงตรงนี้มันดีกว่าตอนเมื่อกี้อีก
ถ่ายรูปใหม่ไหมซ่อมถ่ายซ่อมนะครับ ใครไปบอกน้องเขาดิอย่าไปยืนบนนี้ มันเป็นราง มีกังหันด้วยนะครับ ผมจะทะเลาะกับไม้กิมบองสักพักนะ ธรรมดาเขาจะมีเด็กซนนะเป็นผู้ใหญ่ซน อ้าวไม่เล่นแล้วล่ะ
เอ้ยแล้ว
นี่ก็จะเป็นผู้ใหญ่ซนนะครับธรรมดาเขาจะมีเด็กซน
โอ้ย
ตกลงเป็นผู้ใหญ่ซนใช่ไหม
พยายามเดินให้มันตรงต้องการแขนช่วยว่ะ แต่ต้องเข้าตรงที่ไหว
ลอง ผมก็ยืนได้อ้าวล่วงแล้วโอเค
ต้องการแขนช่วย
คลิปนี้เราก็จบแต่เพียงเท่านี้ นะครับ ไปละพี่ปุ๋ยต้องกลับไปรับลูกแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้า